มื้อนี้แม่เจี๊ยบพามากิน ข้าวมันไก่จ้า วันนี้ เนื้อน่อง มีเครื่องในด้วยค่ะ คือมีตับ แล้วก็แตงกวาอุ๊ย ตับให้ชิ้นใหญ่ๆเลย น้ำจิ้ม อร่อย แซ่บแฮง ขาดอย่างหนึ่ง ขิง ไม่มี แซ่บแฮง ซื้อมาเลยจ้ะ ให้ตับเยอะมาก ตับ ไผมักกินบ้านๆแบบนี้ฝากกดติดตามแม่เจี๊ยบแหน่เด้อจ้า ตำยำตามแม่ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ